เป็นมะเร็งท่อน้ำดีในตับค่ะ
ครับมะเร็ง
ระยะที่3ค่ะ ทีนี้ต้อยก็มาเจอ UMI หมอก็เลยออกใบรับรองแพทย์ให้ต้อยเลย
เพราะว่าเป็น
เป็นมะเร็ง
คนปกติ
ท่อน้ำดีในตับไม่สามารถกลับมาเป็นอีกได้
มะเร็ง
วิรัตเหลาเพิ่มหุ่งนะคะ อายุ 56 ปี เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมือง เป็นมะเร็งท่อน้ำดีในตับค่ะ ก่อนหน้าที่ต้อยตรวจเจอไปต้อยก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลแก่งคอย
ครับ ระยะที่เจอตอนนั้นระยะไหนครับมะเร็ง
ระยะที่3ค่ะ เป็นท่อมะเร็งท่อน้ำดี
น้ำดีลามตับ
แล้วก็ที่ตับ
แต่ว่าตอนนั้นพี่ต้อยก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยหมอบอกว่าต้องผ่าตัด
ค่ะ
ก็ต้องผ่าตัดตัวท่อน้ำดีแล้วก็ตับบางส่วนออก
ตับ ค่ะ นี้ต้อยก็มานั่ง search ในอินเทอร์เน็ต
อืม
ทีนี้ต้อยก็มาเจอเป็นของอาหารอาเจล UMI
ตอนนั้นเนี่ยพอได้ปุ๊บทานวันละกี่ซองครับตอนนั้น
ของต้อยก็2ซองเหมือนกัน
คือทานก่อนไปรักษา
ใช่ค่ะ
อืมผ่าเสร็จแล้วเขาต้องทำคีโมอะไรต่อไหม
ไม่มีคีโมเลยค่ะ
อ๋อไม่มีเลย
ผมก็ไม่ร่วง
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยหมอ
ค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าป้าไปทำอะไรมา ต้อยเอาให้คุณหมอดูด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ต้อยบอกว่าคุณหมอ ต้อยทานตัวนี้ ต้อยจะทานได้ไหม คุณหมอบอกว่าทานได้เลยป้า ป้าทานได้เลย อันไหนป้าทานได้ดี
อืม แปลว่าเราผ่าเสร็จปุ๊บ จบเลยไม่ต้องคีโมไม่ต้องฉายแสงไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องเข้ามาตรวจ
เข้ามาตรวจทุก1 ปีครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าเพื่อดูว่า1ปีมันมา
มี เพจซีทีสแกน มันจะกลับมาไหม
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตลอด9ปีที่ผ่านมาที่ไปตรวจเนี่ยคุณหมอพบอะไรบ้างไหม
ไม่พบค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่มีเชื้อมะเร็งแล้วค่ะ ดีใจมากว่าต้อยก็ขอบคุณตัวนี้นะคะ
ครับ อืม
ที่ต้อยหายต้อยก็ได้เพราะตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ยิ่งได้ยินคำตอบจากคุณหมอ ต้อยกลัวไม่เชื่อ พ่อก็ไม่เชื่อ พ่อก็กลัวลูกจะไปก่อนพ่อ
อ๋อครับ
พ่อก็เลยถามว่ามันเป็นยังไงไปถามหมอมา
อา
ต้อยก็เลยบอกคุณหมอคะ มีอะไรยืนยันให้หนูไหมหมอก็เลยออกใบรับรองแพทย์ให้ต้อยเลย
เพราะว่าเป็น
เป็นมะเร็ง
คนปกติมะเร็ง
ท่อน้ำดีในตับไม่สามารถกลับมาเป็นอีกได้ เขียนมาอย่างนี้เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยไม่สามารถกลับมาเป็นอีกได้แล้วก็ปกติแล้ว
ค่ะ ปกติแล้ว
โอ้ไม่ลามไปจุดอื่นแล้วอืม
ไม่ลามจ้ะ เพราะว่าตัดตับออกไปแล้ว
แล้วโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ต้อยก็ยังสุขภาพดีแข็งแรง
ดีเหมือนคนปกติเลย
ปกติเลยค่ะ
มีหลายคนมองตอนแรกเขาอาจจะมองไม่น่าเชื่อถือเพราะมันดูเหมือนขนมเนี่ยตอนแรกที่พี่เห็นเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ต้อยศึกษาดูข้อมูลแล้ว
อ๋อครับ
น่าจะเป็นตัวนี้ละที่ช่วยเราได้คือมั่นใจในสินค้าตัวนี้เลยค่ะ
ครับเพราะว่ามาจากอเมริกา
ใช่ค่ะ
นวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็มีการวิจัยอะไรรองรับเยอะแยะทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระหว่าง9ปีนี้มีคนมาปรึกษาเรื่องสุขภาพเนี่ยพี่ต้อยจะบอกว่า
ใช่ค่ะ
ทานตัวนี้เหอะ
ค่ะ แนะนำได้หลายเคสค่ะ แล้วตอนนี้ที่ต้อยแนะนำไป
อืม
9 เคสที่เขาหายจากเป็นมะเร็ง ป้องกันตัวต้อยก่อน ต้อยกลัวมันกลับมาต้อยก็จะบอกเขาอย่างนี้แต่ต้อยมีของดีคือ
ครับ
UMI
UMI ของเรา
ค่ะ ถึงที่ว่าต้อยว่าต้อยหายแล้วไม่กลับไปเป็นอีก ต้อยก็ยังทานอยู่นะคะเพื่อป้องกัน
อื ม
อันนี้ทาน UMI นะคะ ทานง่ายเพื่อสุขภาพของเราค่ะ เด็กก็ทานได้ค่ะ